นะครับการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดน่าน และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดน่านวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ ก็เขตเลือกตั้งที่เก้า หมู่ที่แปดตำบลชัยสถานอำเภอเมืองน่านจังหวัดน่าน ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เตรียม นับคะแนนแล้วนะครับอ่า ก็ เวลาจะห้าโมงแล้วนะครับ กำลังเตรียมความพร้อมกัน
เอาลง
เซ็นเซ็นบัตรเสีย
นี่กำลังจะเปิดหีบนะครับ
ดีเบอร์สี่
ดีสี่
ไม่ประสงค์ลงคะแนนค่ะ
ไม่ประสงค์ลงคะแนน บัตรดีสาม
ดีสาม
บัตรดีหนึ่ง
ดีหนึ่ง
บัตรเสียไม่มีผู้สมัครค่ะ
บัตรเสีย
อือหือ
บัตรดีสอง
ดีสอง
ไม่ประสงค์ลงคะแนน
ไม่ประสงค์
บัตรดีหนึ่งเบอร์หนึ่ง
ดี
บัตรดีหนึ่ง
หนึ่ง
ฟังหมอนฟังหมอน ไม่ประสงค์ลงคะแนน ไม่ประสงค์ลงคะแนน
สี่
ได้แล้ว
สี่ สอง
ดีไม่ประสงค์ลงคะแนน
ไม่ประสงค์ลงคะแนน
ดีสอง
ดีไม่ประสงค์ลงคะแนน
ดีไม่ประสงค์ลงคะแนน ดีสาม
หนึ่ง
ดีหนึ่ง ดีสาม
ดีสาม
ดีไม่ประสงค์ลงคะแนน
ดีไม่ประสงค์ลงคะแนน
นี่ยังไม่ได้เซ็น นี่อยู่เล่มนึงเอาลงอันนี้ปิดนี่กัน ปีเซ็นนี่กัน
นี้ ห้าโมงขอปิดการออกเสียงและงดการจ่ายบัตรครับ
ไม่ให้ติดก่อนแล้วค่อยแกะนะ มาเซ็นฝาหน้าปิดหีบกันเนาะ
ที่เคารพครับ หน่วยเลือกตั้งขณะนี้เหลือเวลา สามสิบนาที
ดีหนึ่ง
ดีสี่
ดีหนึ่ง
ดีหนึ่ง
ดีหนึ่ง ดีสี่
ดีสี่
สาม
ดีสาม
ดีหนึ่งไม่ประสงค์ลงคะแนน
ไม่ประสงค์ลงคะแนน
ดีหนึ่งดีหนึ่ง
ดีหนึ่ง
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 ดีสาม
ดีสาม
หนึ่ง ดีห้า
ดีห้า
ดีสี่
ดี
ครับสำหรับภาพรวมการเลือกตั้งในวันนี้ของจังหวัดน่านนะครับทั้ง เก้าร้อยสี่สิบ หน่วยก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับยังไม่มี เรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับการกระทำความผิด กฎหมายเลือกตั้งนะครับซึ่งในช่วงเช้าวันนี้ก็เป็นที่น่ายินดีนะครับที่จังหวัดน่านเรา ท่านสิทธิโชติอินทรวิเศษนะครับกรรมการเลือกตั้ง ได้มาตรวจเยี่ยมหน่วยเลือกตั้ง ประมาณสี่หน่วยนะครับและก็ให้กำลังใจกรรมการประจำหน่วยนะครับที่โรงเรียนน่านคริสเตียนวัดมหาโพธิ์วัดน้ำล้อมก็โรงเรียนศรีเสริมนะครับซึ่ง ท่านก็ได้ให้คำแนะนำว่าให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติให้ถูกต้องให้เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ โดยเฉพาะ การแจกบัตรนะครับ ซึ่งในจังหวัดน่านเรานะครับ มีบัตรของนายกอบจ จะมากกว่าบัตรของ สมาชิกสอบจอยู่ สองพัน กว่าบัตรนะครับ ซึ่งกระจายอยู่ในทั้ง เก้าร้อยสี่สิบ หน่วยนะครับ ซึ่งท่านก็ได้เน้นย้ำให้กรรมการประจำหน่วยนะครับว่าต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่าในบางหน่วยเนี่ยบางคนมีสิทธิ์เลือกได้เฉพาะนายกนะครับ เพราะฉะนั้น บัตรที่จะแจกได้ก็คือบัตรเฉพาะนายกอย่างเดียว ซึ่ง เมื่อปิดหีบการเลือกตั้งเมื่อห้าโมงเย็นที่ผ่านมานะครับ ก็ เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ ไม่มีการร้องเรียนหรือได้รับรายงานการทุจริตการเลือกตั้งนะครับ ซึ่งก็เป็นที่น่ายินดี ซึ่งตอนนี้ก็มีการนับคะแนนไปบางส่วนแล้วนะครับ แต่ว่า จำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งก็อีกสักครู่นะครับ สักพักหนึ่งก็คงจะทราบนะครับ เพราะว่า จังหวัดน่านเราก็ค่อนข้างออกมาใช้สิทธิ์กันเยอะนะครับ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ก็ยังไม่ทราบก็ไม่น่าจะเกิน
ผู้ไม่มีผู้สมัคร บัตรเสีย
ดีสี่
ดี
บัตรเสียการผิดช่อง บัตรเสีย ไม่
แนน
ดีสอง
ดีสอง ดีหนึ่ง
ดีหนึ่ง
ดีไม่ประสงค์ลงคะแนน
ดีไม่ประสงค์ลงคะแนน ดีหนึ่ง
ดีหนึ่ง
ดีไม่ประสงค์ลงคะแนน
ดีไม่ประสงค์ลงดีหนึ่ง ดีสี่
ดีสี่
ดีสอง
ดีสอง ดีไม่ประสงค์ลงคะแนน
ดีไม่ประสงค์ลงคะแนน
ดีสอง
ดีสอง ดีห้า
ดีห้า
ใครแตก
ดีสอง
ดีสอง ดีไม่ประสงค์ลงคะแนน
ดีไม่ประสงค์ลงคะแนน
ดีหนึ่ง
ดีหนึ่ง ดีหนึ่ง
ดีหนึ่ง
ดีไม่ประสงค์ลงคะแนน
ดีไม่ประสงค์
สอง
ดีสอง ดีสอง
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 ดีคะแนน
ดีไม่ประสงค์ลงคะแนน ดีสาม
ดีสาม
ดีไม่ประสงค์ลงคะแนน
ดีไม่ประสงค์ลงคะแนน ดีห้า
ดีห้า
ดีไม่ประสงค์ลงคะแนน
ดีไม่ประสงค์ลงคะแนน ดีหนึ่ง
ดีหนึ่ง
บัตรเสียการผิดช่องไม่มี
ดีไม่ประสงค์ลงคะแนน
ดีไม่ประสงค์ลงคะแนน
ดีสอง
ดีสอง
ดีสอง บัตรเสีย
เสียหนึ่ง
บัตรเสีย
การไม่ถูกช่องไม่มีผู้รับผู้สมัคร ดีสอ
ดีสอง
ดีหนึ่ง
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 ดีไม่ประสงค์ลงคะแนน
ดีไม่ประสงค์ลงคะแนน
ดี ไม่ประสงค์ลงคะแนน
ดีไม่ประสงค์ลงคะแนน
ดีสี่
ดีสี่
ดีหนึ่ง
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 ดีสอง
ดีสอง
ดีหนึ่ง
ดีหนึ่ง
ดีไม่ประสงค์ลงคะแนน
ดี
คะแนน
ดีไม่ประสงค์ลงคะแนน
ดีหนึ่ง
ดีหนึ่ง
ดีสอง
ดีสอง
ดีสี่
ดีสี่
ดีไม่ประสงค์ลงคะแนน
ดีไม่ประสงค์ลงคะแนน
ดีหนึ่ง
ดีหนึ่ง
บัตรเสียกาผิดช่องไม่มีผู้สมัคร
ไม่ประสงค์ลงคะแนน
บัตรเสียกาผิดช่องไม่มีผู้สมัคร
บัตรเสีย
ดีสี่
ดีไม่ประสงค์ลงคะแนน
ดีไม่ประสงค์ลงคะแนน
ดีหนึ่ง
ดีหนึ่ง
บัตรเสียกาผิด
ดีสาม
ดีหนึ่ง
ดีหนึ่ง
ดีสอง
ดีสอง
ดีสี่
ดีสี่
ดีหนึ่ง
ดีหนึ่ง
ดีห้า
ดีห้า
ดีสอง
ดีสอง
ดีหนึ่ง
ดีหนึ่ง
ดีไม่ประสงค์ลงคะแนน
ดีไม่ประสงค์ลงคะแนน
ดี หนึ่ง
ดีหนึ่ง
ดีสอง
ดีสอง
ดี
หนึ่ง
ดีสาม
ดีสาม
ดีหนึ่ง
ดีหนึ่ง
ดี
ประสงค์ลงคะแนน
ดีไม่ประสงค์ลงคะแนน
ดีไม่ประสงค์ลงคะแนน
ดี สอง